โอ้โห สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการสู่ สติง and say hi to all my friends from around the world มาลีกินอยู่ข้างเฮียนค่ะหมองนี้มันจังหก มันจังแมงวันหลาย แล้วมันก็จัง <laughs> ได้ feel feel โอ่งพี่น้อง อ่ะ วันนี้เป็นปลาดุกนะจ๊ะปลาดุกแดดเดียวฝีมือเพื่อนสาวเหมือนเดิม แต่ว่ายายแพงทอด กินกับตำบักแตงค่ะ แล้วก็กินกับหน่อไม้ทุงที่จงไว้ พี่น้องก็หลายคนเพิ่นก็ถามว่า อันยายยามใดจะสิขาย โอ้ยขอยานข่อยกินบ่กุ้มปี เพราะฉะนั้นก็บ่ขายค่ะ อืม เพราะว่าช่วงนี้เจ้าไร่เจ้าสวนก็เจรจากับจ้างบ่ค่อยได้ จ้างอาละวาดอืมอืมเนาะเราจะเอาหางหน่อไม้มาวางน้ำมันหย่อนมาใส่เจ้าของ เสียดายหาง เอาเอาหัวมันเลย นี่ นี่ เจอบออืมนี่ อืม อืม ยังมีหน้ามีสีมีสันเนี่ย แบบเดียวคนกินอยู่ใจเย็น กูจะลงจากกันบ่มีลูก กูก็ยังไม่มีแมวอีกเนาะโอ้ยชีวิตกูนี่ยังโอ้ยเขาเนี่ยไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง ทำไมเป็นเป็นแนวไหลสิมาไหลหยังบ่ให้ไหล โอ้ยเว้นกรรม จมให้แมวก็บ่ได้ เกียบบ่เกียบบ่เกียบจาน เล่นลงทงบ่เสียสละบ่กินนอนนี่ก็ได้อื้อเอามันอยู่ไปนี่ เบิ่งปลาดุกค่ะ วันนี้ใช้ปลาดุกค่ะ เออจะเอาให้กินอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเรียกก้างก่อนโอ้ย นี่ อืม นกหนูหมูแมว ต้องมากินอยู่บ้าน มันจัง สะใจ มันจังกินแบบทุเรศได้ กินอยู่ร้านนะเกรงใจเขา ยกเว้นมาร้านใดขึ้นป้ายว่ากินแบบทุเรศได้ตามสบาย <laughs> อืม อาจจะมาจกในจานไม่ได้นะ จบนะจ๊ะ อืม บ่แมันโคตรสิหักสัตว์มัน ก็รอสิ ความอดทนน่ะมีไหม อืม รอมันจะเป็นอะไรเนี่ยเนี่ยให้กินอยู่เนี่ย เนี่ย อืม กินเตะกินเดนคนเนี่ย ชอบนัก พวกกินเสกกินเดนคนเนี่ย โอ้โห โอ้ มันสู้กัดกันมาตำนี่ปลาแดกเฮียจะดังคุณมึงตายแท้ อืมอืม มันเลิศจะบอกเลย กรอบนอกนุ่มใน อืม อืม ไปขันซุ้มมือเจ้าเห็นห้อง จะยังเป็นยังล้วงกลางคนเนี่ย อืม น้องหมิวอย่าไปชนขากล้องแม่ผมออกมา อีสมหมายมึงอ่ะ อีสมหมายอีโกจัว เออ กูบ่หักมึงดอกแต่กูก็เลี้ยงมึงจนใหญ่แล้ว มองหน้าแล้วเป็นต้องแลบลิ้น มองหน้าเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ไหม อืม นิสัย มึงแต่อื่นน้ำลายน้ำกูกับบาปเพราะแห้งหรอก เออ เรียกชื่อเรียกชื่อแม่เพราะๆสิแม่เพราะๆสิ เร็ว ตัวใดเอื้นเอื้นชื่อแม่มวนมวนก่อนแม่อย่าให้กิน แม่เพราะๆเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยว เรียกแม่เพราะๆก่อน มิดจะไม่ต้องกิน กูซาดึงก้างออกตอนบักไง ล่าสุด เคยเห็นแต่เด็กน้อยขาดความอบอุ่นอันนี้ผู้เฒ่าขาดความอบอุ่นค่ะ เรียกแม่สิลูก เร็วๆ ถ้าไม่งั้นไม่เอาให้กิน อืมมันกินเยอะไม่จน อืม มันเป็น แสงตะเวนจ่าพี่น้อง มันอยู่กลางหัว ก็หันหน้าไปถูกแดดก็เลยบุ มันสีมืดๆอดเอา ว่ามันแสบ อืม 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 อ่อนๆแม่จอยมันจอยเพิ่นกลับกรุงเทพ เอาเต็มที่แล้ว นิดหน่อยค่ะก็หมกอุ่น จับ ไปแล้วพี่น้องขอบคุณอะไร ขอบไม่จำไม่ชม พอกันไหมคลิปหน่อยแล้วลาไปก่อน